พบกันอีกแล้วกับ K-Scoop สกู๊ปพิเศษที่ทางทีวีโคเรียจัดให้แฟน ๆ ได้ชมกันแบบ Exclusive ซึ่งในวันนี้เป็นสกู๊ปรวมภาพบรรยากาศในงานแถลงข่าว B A P Live on Earth สองพันสิบหก World Tour Bangkok Awake ของ หก หนุ่ม B A P หลังจากหายหน้าไปนานเพราะว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับพวกเขา วันนี้ทั้ง หก หนุ่ม B A P ได้ comeback กลับมาหาแฟนๆ ซึ่งเป็นกำลังใจหลักของพวกเขาอีกครั้ง พร้อมกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่จัดเต็มเพื่อ baby ชาวไทย ไปชมภาพในงานแถลงข่าวกันเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกับเบบี้ชาวไทยมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วเนี่ยนะคะ คิดยังไงแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกกับเบบี้ชาวไทยบ้างคะ
정말 이 년 만에 우리 태국 베이비분들 만나시는 거잖아요. 지금 기분이 어떠신지 한 말씀 부탁드릴게요.
어, 지금 어, 너무 굉장히 많은 분들이 찾아와 주셔서 굉장히 떨립니다. 네.
เขาบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เห็นเบบี้หลายๆคนมานั่งอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นมากเลย
เอาละค่ะ แล้วก็อยากจะถามคำถามว่าเนี่ยสองปีที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วเนี่ยอยากจะถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เบบี้ชาวไทยเนี่ยเป็นอะไรที่รักไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แล้วก็มาให้การรอคอยตั้งแต่เช้ามืดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่สนามบินแล้วก็ที่ช่องสามเองด้วยหนุ่มๆรู้สึกยังไงกันบ้าง
정말 팬분들이 공항에서부터 그렇고 우리 방송국에서도 그렇고 새벽부터 기다려주셨잖아요. 정말 많은 팬분들 만나봤는데 기분이 어떠셨나요?
네, 어, 저희가 오늘 새벽 아침에 일찍 태국에 오게 됐는데 어, 너무 많은 팬분들이 저희를 <laughs> 네, 너무 많은 팬분들이 찾아주셔서 너무 감사했고 또 아침에 또 태국 미디어 방송에 출연을 했었는데 그때도 많은 팬분들이 응원을 해주셔서 생방송이었음에도 불구하고 떨지 않고 잘 할 수 있었던 것 같았습니다. 감사합니다.
เขาบอกว่าขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่เขาถึงที่สนามบินนะคะ แม้ว่าเช้าตรู่เช้ามากๆเนี่ยทุกคนก็รอกันเยอะนะคะ เพื่อจะให้กำลังใจแล้วก็ตอนที่เขาไปช่องสามเนี่ยพอเขาเจอทุกคนนะคะเขารู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะแม้ว่ารายการที่เขาออกเป็นรายการสดเขาก็ทำได้เต็มที่สนุกสนานขอทุกคนมาให้กำลังใจเขา
แต่เชื่อแน่นอนเลยนะคะว่าเขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าวันนี้นะห้องแถลงข่าวณตอนนี้เนี่ยก็มีแฟนๆอยู่กันอย่างคับคั่งแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลย พูดถึงการมาเมืองไทยอีกสักหน่อยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วรู้สึกเอ่อรู้สึกว่ามาเมืองไทยแต่ละครั้งเนี่ยอยากจะทำอะไรแล้วก็อยากจะทานอะไรบ้าง
태국에 지금 세 번째 방문해 주시는 거잖아요. 오면은 아 이거는 꼭 해야 되겠다 아니면 아 이거는 꼭 먹어보고 싶었다 아니면 먹고 싶다라는 음식이나 있는지.
어, 제가 최근에 빠졌던 음식이 푸파퐁 카리. 네.
เขาบอกว่าล่าสุดนะคะเขาหลงเลยนะเขาใช้คำว่าหลงเลยอะค่ะปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
โอ้ love มากเลยนะปูผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วกิจกรรมนะคะ
또 해보고 싶은 건 있었나요? 태국에 오면은 이거 정말 해보고 싶었다 있었을까요?
어, 이제 고인 물을 보고 낭칸 랑칸 러바.
รอการระบาย
랑칸 러바 러바.
คือมีความเก๋นะเก๋ที่สุดทันต่อสถานการณ์มากเลยเอาละค่ะไม่เอ่อไม่ได้มาเมืองไทยเนี่ยสองปีแล้วระหว่างนั้นเชื่อว่าจะมีโอกาสได้ฝึกฝนภาษาไทยไม่เอานะแบบว่าสวัสดีครับขอบคุณครับมีอะไรที่แบบภาษาไทยที่เจ๋งๆมาฝากเบบี้ชาวไทยบ้างคะ
이 년 만에 오셨으니까 그동안 팬분들이 엄청 기다리셨어요. 태국어를 준비해 오셨겠지. สวัสดีครับ ขอบคุณครับ 이런 거 말고요. 태국어 준비하신 거 있으실까요?
어, 저희 모두가 이제 한마디씩 할 수 있는데 이게 연달아서 보여드리도록 하겠습니다.
เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยพูดไทยได้หมด เขาจะโชว์นะคะ โชว์เป็นเพื่อนโชว์คนแรกเลย
후, 빠, 빠, 짱
วรรณยุกต์เป๊ะมาก 성조 발음 진짜 좋으셨어요. 네. 힘찬 씨.
저는 아까 그, 그 난칸 그거 했, 했고요. 그거
เมื่อกี้นะคะพูดไปแล้วนะคะน้ำขังรอการระบาย
했 고 รักทุกคนนะครับ
락락 줍줍.
ขอถึงแทบตาย
คิดถึงแทบตาย
คิดถึงแทบตาย
น่ารักมากเลยอ่ะนะคะ
네, 어, 저는 이제 여러분들을 오랜만에 만나서 지금 저의 기분을 태국어로 말씀해드리겠다고.
เขาบอกว่าเขาอยากบอกความรู้สึกนะคะ ที่ในที่สุดได้เจอเบบี้ชาวไทยนะ
มีความสุขครับ
ท่านเป็น
저는 밤에 하는 말이라고 하는데
เขาบอกว่าเขาอยากพูดคำนี้อะค่ะให้ทุกคนฟังก่อนนอน
판디나
ภาพจูงใจนะคะกับ
라와페마사카
ระวังเป็นหวัดนะครับ
마카 yeah. So hard. Yeah.
ด้วยความปรารถนาดีนะคะโอ้สุดยอดเลยสุดยอดนะคะภาษาไทยขอเสียงกรี๊ดให้กับภาษาไทยของเขาหน่อย เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะพูดถึงงานคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนะคะเอ่อ B A P Live on Earth twenty sixteen World Tour นะคะซึ่งเรียกได้ว่าไปตระเวนมาหลายประเทศมากเลยมากถึง สิบหก ประเทศค่ะแล้วก็จำนวนโชว์ทั้งหมดเนี่ยมากถึง สามสิบสอง โชว์เลยอยากจะรู้ว่าเขารู้สึกเอ่อยังไงกันบ้างสำหรับเอ่อ Grand Tour ครั้งนี้
이번에 월드 투어가 정말로 많은 나라를 방문해 주셨잖아요. 십육 개국에 삼십이 회 공연을 하고 계시는데 이렇게 큰 스케일의 월드 투어를 하고 계시는데 기분이 어떠신지 너무 궁금하시다고.
มีความสุขครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะคะแล้วเบบี้ชาวไทยมีความสุขไหมคะ
태국 베이비분들도 มีความสุข 행복하시대요.
เอาละค่ะทีนี้นะคะ ในบรรดาหลายๆประเทศที่มีโอกาสไปทัวร์มาเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีประเทศไหนบ้างที่ทำให้หนุ่มๆเนี่ยรู้สึก feel so good นะคะ
정말 많은 나라를 방문하셨지만 아, 이 나라에 가서 아, 느낌이 feel so good이다 했던 나라가 어느 나라인지 궁금하시다고.
어, 지금 이 자리에 있는 게 정말 feel so good입니다.
เขาบอกว่าตรงนี้วันนี้ที่นี่อะค่ะ feel so good มากๆเลย
มีความสุขครับ
เชื่อว่าทุกๆคนนะคะก็มีความสุขเช่นกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ต B A P Live on Earth twenty sixteen World Tour นะคะที่ต้องเดินทางไปทั้งหมด สิบหก ประเทศแล้วเนี่ยในส่วนของเรื่องการแสดงบนเวทีนะคะแต่ละคนอยากจะรู้ว่ามีส่วนในการช่วยเอ่อคิดหรือว่าออกไอเดียอะไรบ้างนะคะ
이번에는 프로덕션 자체에도 많은 아이디어를 이렇게 도와, 쉐어해 주셨다고 해요. 어떤 부분에 프로덕션에서 많이 의견을 내주셨는지.
어, 저번 콘서트와는 다르게 저희가 이제 이번 콘서트에는 이제 솔로 무대가 있는데 그 솔로 무대는 멤버 각자 각자 네, 원하는 무대 구성을 본인들이 다 구성해서 만들었습니다.
เขาบอกว่าเขาบอกเลยนะคะว่าเวทีเดี่ยวมีให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็แต่ละเวทีเดี่ยวอ่ะแต่ละคนจะเป็นคนที่แชร์ไอเดียว่าเขาอยากให้เวทีเป็นแบบนี้เป็นแบบนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแต่ละคนนะคะ
ค่ะก็ถ้าใครอยากจะดูนะคะ ในส่วนที่เป็นโซโล่ของแต่ละคนนะคะ ก็ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับในการเดินทางเมื่อสักครู่นี้เราบอกไปแล้วบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็น World Tour ที่ไปถึง สิบหก ประเทศด้วยกันอยากจะรู้ว่าจากการเดินทางแล้วเนี่ยค่ะทำให้หนุ่มๆเนี่ยได้รับประสบการณ์อะไรบ้างที่นำมาปรับใช้ในการคิดท่าเต้นหรือว่าในการทำเพลง แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆเนี่ยเขามีอะไรอยากจะบอกพวกเราบ้างคะ
월드 투어 정말 많은 나라 다니시면서 정말 많은 영감을 얻었을 것 같아요. 왜냐면 다른 문화를 접하고 많은 사람들을 만나고 음식들을 접했으니까요. 어떤 투어를 통해서 얻으신 게 무엇인가요?
네, 뭐 아무래도 어, 전 세계를 돌아다니면서 어, 많은 나라의 문화를 배우고 또 그런 것들이 저희가 배움으로써 어, 좀 더 음악을 하는 데 있어서 좀 더 깊은 영감을 많이 받는 것 같습니다.
ที่แล้วถ้าจำได้นะคะ เป็นการจัดคอนเสิร์ตที่เอ่อตรงกับวันเกิดของแทยอนในเมืองไทยเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะก็ใกล้มากๆแล้วจะถึงเอ่อวันเกิดของ Birthday Boy นะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยค่ะ ในวันเกิดที่กำลังจะครบรอบในปีนี้เนี่ยอยากที่จะขอพรอะไร
지난번 태국 방문하셨을 때 대현 씨 생일날 공연을 하시잖아요. 이번에도 마찬가지로 약간 가깝게 오셨잖아요. 소원을 빈다면 생일을 통해서 소원을 빈다면 어떤 소원을 빌고 싶으신지.
솔직히 생각해 본 게 없어서 내일 콘서트를 성공적으로 마무리할 수 있게 그게 제 소원입니다.
เขาบอกว่าคือไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะ ถ้าให้คิดตอนนี้ก็คือหวังว่างานคอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะคะ สนุกสนานทุกคนมีความสุขมากๆ
นะคะ
하나 있는 것 같아요.
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะเด็ด
내년에도 꼭 태국에 다시 올 수 있게. 네.
ปีหน้าเขาอยากให้พรนะคะ ว่าเขาจะได้มีโอกาสมาหาทุกคนในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
เบบี้คะอยากให้มาไหมคะ
꼭 와주셨으면 좋겠대요.
โอเคค่ะ หวังว่าพวกเราเองก็หวังว่านะคะ ปีหน้าก็จะได้พบกับพวกเขาอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ และสำหรับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ พวกเขามีอะไรอยากที่จะบอกกับเบบี้ชาวไทยบ้างว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงจะไปสนุกยังไง ถึงจะมีความสุขด้วยกันได้
우리 태국 베이비분들이 내일 있을 공연을 정말 많이 기다리고 기대하셨어요. 어떻게 준비해서 오시면 되는지 부탁드려요. 한 말씀. 어떻게 준비해서 오시면 될까요, 팬분들이?
어, 일단 편안한 옷차림과 이제 주위 사람들을 의식하지 않고 공연을 저희와 직접적으로 교류를 하시면서 즐기실 수 있는 그런 마음가짐을 가지고 오시면 저희가 아주 즐거운 공연을 만들어 드리도록 하겠습니다.
เขาบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะ ต้องแต่งตัวสบายๆ แล้วถ้ามาถึงที่ฮอลล์คอนเสิร์ตแล้ว ไม่ต้องแคร์คนข้างๆ ไม่ต้องอายเขานะคะ ต้องมาเต็มที่สนุกสนานกับเขานะคะ เพราะว่าเขาสัญญาว่าคอนเสิร์ตพรุ่งนี้สนุกแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็เอ่อถึงคำถามสุดท้ายนะคะถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยสุดท้ายก็อยากจะขอให้ฝากผลงานนะคะกับเอ่อแฟนๆนะคะก่อนที่จะจากกันในวันนี้ด้วยค่ะ
이제 오늘의 마지막 질문인데요. 앞으로의 계획에 대해서 한 말씀 부탁드리신다고.
네, 어, 저희 이제 월드 투어의 이제 막바지에 어, 다 달았는데, 네, 저희 월드 투어 건강하게 또 잘 마치고 또 좋은 앨범으로 여러분들을 만날 수 있도록 항상 노력하겠습니다. 감사합니다.
เขาบอกว่า World Tour นะคะก็ใกล้จะจบลงแล้ว เขาก็จะเต็มที่กับ World Tour นะคะที่เหลืออีกไม่กี่ประเทศนะคะ แล้วก็จะเตรียมอัลบั้มนะคะ เพื่อที่จะตอบแทนทุกคนนะคะ อัลบั้มดีๆมาหาทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณมาก
เอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะหนุ่มๆ บี เอ พี อีกครั้งนะคะวันนี้การตอบคำถามเนี่ยเป็นกันเองมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าเบบี้ชาวไทยคงจะจุใจนะคะแล้วก็มีโอกาสได้นั่งสบตาอยู่ในห้องเดียวกันนะคะแล้วก็ได้เอ่อพบหนุ่มๆอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะคะก็น่าจะลืมวันเวลากันไปเลยทีเดียวนะคะ
오른쪽입니다. 자, 중간입니다. 네, 감사합니다.
เอาละค่ะมาฟังเสียงหนุ่มๆกันอีกสักครั้งก่อนที่จะลานะคะแต่ในวันนี้นะคะก็ขอให้เอ่ออยากให้หนุ่มๆเนี่ยช่วยกล่าวอะไรนะคะกันทีละคนนิดนึงค่ะ
네.
여기 와 계신 모든 분들께 마지막 인사 한 말씀씩 부탁드릴게요.
네, 오늘 이렇게 찾아주셔서 너무 감사드리고 이제 내일 공연 네, 훌륭하게 마칠 수 있도록 네, 여러분들 내일 또 좋은 모습으로 찾아뵙겠습니다. 감사합니다.
ขอบคุณทุกคนที่มาในงานวันนี้นะคะ เขาบอกว่างานพรุ่งนี้งานคอนเสิร์ตนะคะ สนุกแน่นอนหวังว่าทุกคนมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
지금까지 우리 에이피에스.
에이피에스 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟินกันไปแล้วสำหรับงานนี้ ส่วนงานหน้าเราจะมีสกู๊ปพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆอีก ติดตามชม K-Scoop ได้ที่นี่ ที วี Korea PSI แปดสิบห้า